มาเล่นกันเถอะ มาเล่นกันเถอะ กิจกรรมใหม่สุดคุ้มจากพาทัวร์เล่นเกมแบบบุฟเฟ่ได้ไม่อั้น Player Box ครับ กิจกรรมใหม่มาแรงที่สนุกและคุ้มสุดๆครับ มีเกมให้เล่นเยอะแยะและหลากหลายมากๆครับ ไม่ว่าจะ Mario Kart PlayStation 5 Nintendo Switch หรือเกม VR และยังมีเกมอื่นๆให้เล่นเพียบเลยครับ เรียกได้ว่าเล่นกันมันไม่มีเบื่อเลย แถม location ยังอยู่ใจกลางเมืองอีกด้วย สามารถซื้อกิจกรรมนี้ได้ใน patour.com เว็บไซต์ที่รวบรวมกิจกรรม Experience ดีๆ แบบนี้ไว้เพียบเลยครับ ขั้นตอนการซื้อก็ไม่ยาก อย่างแรกคลิกไปตรงขีด 3 ขีดด้านบนซ้ายมือครับ แล้วกดไปที่แพ็กเกจ 2 กดไปที่ร้านค้าทั้งหมดเลื่อนไปที่ร้าน Player Box และเลือกแพ็กเกจที่ต้องการ 3 จากนั้นกดไปที่จองแพ็กเกจแล้วกรอกรายละเอียดข้อมูลติดต่อทั่วไป ซึ่งสามารถเข้าแบงก์กับภาษีได้ด้วยนะ จากนั้นกดชำระเงินครับ 4 ตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อยและชำระเงิน ถ้าใครมีแม็กมีก็สามารถจ่ายได้นะ จากนั้นแนบสลิปและยืนยันการโอนจะมีใบเสร็จแจ้งไปที่เมลนะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดกับแอดมินได้ที่ Line Facebook พาทัวร์อย่าลืมนะครับ กิจกรรมดีๆแบบนี้ต้องพาทัวร์.com นะครับ